พวกข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายเครื่องสังเวยแด่องค์รุกเทวดา และขอถามท่านว่า เกิดอะไรขึ้นกับพระราชาของพวกเรา ได้โปรดบอกหนทางแก้ไขกับพวกเราด้วยเถิด
ดูก่อนท่านเสนาบดีและบรรดาทหารทั้งหลาย พระราชาของพวกท่านตกอยู่ในกรรมกิเลสด้วยมีประสงค์ซึ่งภรรยาของท่านเสนาบดี ท่านจงถวายนางอุมาทันตีผู้เป็นภรรยาแด่พระองค์เถิด พระองค์จึงจะมีพระชนมายุต่อไป
นี่แหละพวกเจ้า พวกเรากลับเข้าวังกันได้แล้วล่ะ
นางฟ้าของข้า เจ้าอยู่ที่ไหน นางฟ้าของข้า เจ้าอยู่ที่ไหน เจ้ามาแล้วหรือนางฟ้าของข้า นางฟ้าของข้า
ขอเดชะ พระอาญามิพ้นเกล้า
นางฟ้าของข้าใช่หรือเปล่า
พวกข้าพระพุทธเจ้า ได้พร้อมกันไปบวงสรวงรุกขเทวดาณท้ายเมือง
ฟ้าของข้า
ถามเรื่องพระองค์ ท่านรุกขเทวดาตอบมาว่า
เจ้าอยู่ที่ไหน
เป็นเพราะพระองค์ทรงคุ้มคลั่ง ฝังพระทัยในนางอุมาทันตี
ของข้า
รุกขเทวดาบังคับให้ข้า ถวายนางอุมาทันตีให้กับพระองค์
อย่าเลยเราคิด เอ่ยขึ้นได้ว่า อนิจจาแสนลายเอ่ยวันไหว อัปยศ อดสู้ เสนาในตอนนี้ไป ไม่ข คิดเอ่ยถึงสตรีแล้วกล่าวกับ อภิปานเอ่ยละกะว่า ไม่ขอรับ พันยาเอ่ยผู้ชมศีลจะเกิดข้อ ติเตียน ทั่วธานีท่านภักดีต่อเรา เอ่ยนั้นเข้าใจ
ขอพระองค์อย่าทรง แนงนาย
ข้าถวายพันยา
เพื่อรับ
เพื่อรับ ใช้
ใต้เบื้องบาทบงพระทรงชัยด้วยมี
ด้วยมีใจยึดมั่นกตัญญู
อันความชั่วก็เกิดบรรดามีใช่พ้นดีกรรมสร้างดูเริดรู้อย่าหลงไหลมัวเมา จนไม่รู้ ว่าควรชูเชิดใคร ใช่ยำยีเราได้พบสัปปบุรุษ เพื่อนคู่คิด สุจริตอยู่ข้างไม่ห่างนี้เป็นราชาใช่หวัง แต่อยู่ดีหรือมั่งมีบนทุกข์ ของประชาตัวเราจะนำทาง สู่ความสุข ชนพ้นทุกข์ทวนทั่วได้หันษา ครองแผ่นดินโดยธรรมโดยธรรมนำพาเป็นสัจธรรมวินัย นิจนิรันดร์เอ่ย
ปวงประชา สุดหันษาในครานี้ สมชื่นรื่นฤดีด้วยภูมิพระทรงชัยประเสริฐเลิศนักหนาจากฟากฟ้าสุราลัยด้วยน้ำพระทัยองค์ภูบดี ณบัดนี้ทรงทำรงในพระธรรมน้อมนำประชาทุกถิ่นที่ ของข้าเจ้าปวงเทพนิกรอักษรเทวี เกษมศรีฤดีสราน รวมจิตอำนวยพระพรชัยแด่ไทยผู้ปรีชาชาญไม่ประมาทราชการอภิบาลนานมา ขอให้พระองค์ สถิตทำรงนักขรา ดังแผนการเป็นประธานของปวงประชา ทั้งชาตรี บารมีกระเดื่องลา เสพสารสรานอุราตลอดกาลนิรันดร์เทิน